ท่านคณะกรรมการก็คงเคร่งเครียดมากกับการตัดสินทั้งยี่สิบห้าหมายเลข
รอด้วยค่ะ
โอ๊ยเปลี่ยนชุดเยอะมาก
ต้องขอ เราเป็นทีมงานทีมเวิร์กนะคะ
อ่า
ตาย
เราเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมคะ
อาจจะโป๊เปื่อยไปนิดนึงนะคะ อ่ะสิบแปดบวกนะคะเนี่ย นะคะจบไปแล้วค่ะคุณคะแหมเราก็นึกว่ามีผู้เข้าประกวดแค่ยี่สิบสี่ท่านแต่ที่ไหนได้มีทั้งหมดยี่สิบห้าท่าน
ยี่สิบสี่หมายเลขเนาะ สงสัยเพิ่งมาสมัคร
เพิ่งมาสมัครหน้างานเมื่อกี้นี่เองนะคะ
อ่า ค่ะ
ตายแล้วน้องๆแดนเซอร์พร้อมกับผู้เข้าประกวดร้องเพลงเนี่ยขึ้นมาออกลีลากันบนเวทีจนทำให้เวทีนี้ดูสิคะ
สกปักมาก
เยินหมดเลยสกปักหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของอ่าการประกาศผลรางวัลนะคะในช่วงนี้ก็ในขณะที่ท่านคณะกรรมการเนี่ยกำลังรวบรวมผลคะแนนอยู่ใช่ไหมคะเอาเป็นว่า
ค่ะ
เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพบกับผู้เข้าประกวดทั้งยี่สิบห้าหมายเลขนะคะท่านผู้ชมพร้อมที่จะพบกับผู้เข้าประกวดทั้งยี่สิบห้าหมายเลขไหมคะ
พร้อมไหมคะ
หรือจะอยากชมพิธีกร
อ่าพร้อมแล้ว <laughs> เขาคงเบื่อแล้วมั้งคะ
อ๋อตาย เราหาจุดยืนกันไหม
อ่าเราตอนนี้เราต้องหาจุดยืนกันก่อนดีกว่าค่ะค่ะในลำดับต่อไปนะคะ
เราจะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะมาพบกับผู้เข้าประกวดและก็ทีมแดนเซอร์ทีมเวิร์กนะคะ
ค่ะ
ที่เข้าร่วมประกวด
ทั้งยี่สิบห้าทีม
ทั้งยี่สิบห้าทีมในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตะกายดาว
ยี่สิบห้านะ ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะค่ะเดี๋ยวเราหามุมยืนดีกว่าค่ะคุณคะ
ดิฉันว่ามาตรงนี้ดีกว่านะคะ
ดิฉันไม่ค่อยอยากหันหลังนะคะคุณคะตา
เพราะเป็นเกลื่อนแล้วใช่ไหมคะ
คอสตูมนี่ก็เตรียมชุดให้ดิฉันดีเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะพี่เลี้ยงคุณดีมากนะคะ
ค่ะเอาเป็นว่าเราพร้อมแล้วท่านคณะกรรมการก็พร้อมแล้วท่านผู้ชมก็พร้อมแล้วกล้องไม่ต้องซูมดิฉันก็ได้ค่ะกล้องคะให้เกียรติดิฉันบ้าง
<laughs>
ยิ่งคุณรู้ว่าดิฉันแต่งตัวโป๊เปลือยคุณยิ่งซูมฉันใหญ่เลยนะคะ
ก็มันคือจุดขายค่ะ
ตาย ใช่ไหม นัก
ค่ะ
นักดนตรีด้านหลังนี่เสร็จไปหลายคนแล้วนะคะเนี่ย <laughs>
<laughs>
อ่ะค่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขที่หนึ่งกันเลยหมายเลข เอส หนึ่ง ค่ะ นายวุฒิพงศ์พิทักษ์โยธาน้องต้นกล้ากับผลงานเพลงตัวก็ไทยใจก็ไทยค่ะ
ตัวก็ไทยใจก็ไทยค่ะ
หมายเลข เอส สอง นายฤทธิพรสอดโสมค่ะ
ในผลงานเพลงเตะน้ำหยอกปลาค่ะ
หมายเลข เอส สาม นายสุภกรฉลองภาคค่ะ
ในผลงานเพลงฮักสาวขอนแก่นน้องก๊อตจิสวยมากใส่ชุดเหมือนวีรพงษ์วงเสียงเลย
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข เอส สี่ นางสาวพิมประภาทวีโชติค่ะ
ค่ะในผลงานเพลงขาขาวสาวลำซิ่งนะคะ
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข เอส ห้า นางสาวศิวพรกองกูลค่ะ
ในผลงานเพลง หล่อจังค่ะ
อืมเออเหลือเกินนะคะ
อ่า
ระวังนะคะระวังระวังหงายนะ หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข เอส ห้า ผู้เข้าประกวดนะคะนางสาวเดือนชวีสุขใสค่ะ
ค่ะ ในผลงานเพลงกระแสเข้ามาสิ สวยมากนะคะชุดสีฟ้า
ค่ะ
น้ำทะเลระยิบระยับไปหมดเลยค่ะตอนนี้เก็บน้ำมันออกหมดแล้ว
<laughs> โอ้ยฉันกลัวน้ำท่วมเหลือเกิน หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข เอส หก ค่ะนางสาว
ค่ะ
สิเรมออนธรรมพิชัยค่ะ
ในผลงานเพลงนักรบนิรนามค่ะ
หมายเลข เอส แปด นางสาวพฤกษชาติเจริญสุขค่ะ
ในผลงานเพลงเชฟปะค่ะ
แปดแล้วใช่ไหม ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส เก้า นายสุภวัฒน์นามปัญญาค่ะ
ในผลงานเพลงขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบ ค่ะคุณคะนายวีรชนพรหมสวรรค์ค่ะ
ในผลงานเพลงโกสัมพีค่ะสวยมากนะคะ
หมายเลข เอส สิบเอ็ด ค่ะนางสาวธิดารัตน์สายพลึกค่ะ
ในผลงานเพลงสับปะรดค่ะ
เท่าไหร่ล่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหม ผู้เข้าประกวดกี่ท่านแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบสอง นางสาวกนกวรรณพับตาค่ะ
ในผลงานเพลงซิเมโจไดคาถาขอใจค่ะ
อันนี้สิบสองใช่ไหม ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบสาม ค่ะนายเทิดทูนจำบัวขาวค่ะ
ในผลงานเพลงคิดถึงบ้านเกิดค่ะ
สิบสี่ใช่ไหมต่อไป ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสี่ค่ะนายกฤษดากรบรรลือค่ะ
ในผลงานเพลงตะลอนอีสาน
สิบห้าใช่ไหม ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบห้า นางสาวสุภาพรแก้วสุวรรณค่ะ
ในผลงานเพลงน้องย่านลิบหนีบค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบหกค่ะหมายเลข เอส สิบหก นะคะนางสาวธิดารัตน์โคชชมพูค่ะ
ในผลงานเพลงท่ายากหนูเยอะค่ะ
เจ็ดใช่ไหม ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบเอ็ด นายอรรถพลวงงามค่ะ
ถ่ายทอดผลงานเพลงสยามคันที่
ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบแปด ค่ะนางสาวกมลทิพย์สิทโหค่ะ
ในผลงานเพลงยานอ้ายบ่ฮักค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส สิบเก้า นางสาวอมรรัตน์แก้วกัญญาค่ะ
ในผลงานเพลงโสดไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส ยี่สิบ ค่ะนางสาววิภาวดีชวดทองค่ะ
ขับร้องในผลงานเพลงแมงมุมค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอส ยี่สิบเอ็ด นะคะ นางสาวมัชชิมาเพียรชนะค่ะ
ถ่ายทอดผลงานเพลง ดำแดดเดียวค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส ยี่สิบสอง นะคะ นายวิชชากรโคจรค่ะ
ในผลงานเพลงอีโลนซ่านะคะ
ต่อไปอะไร S อะไร ยี่สิบสาม ใช่ไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส ยี่สิบสี่ ค่ะ นายอภิชาติขันบาค่ะ
ในผลงานเพลงใจสารภาพค่ะ
ค่ะ และผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข เอส ยี่สิบห้า ค่ะ นายสมศักดิ์ชัยลือชาค่ะ
ขับร้องผลงานเพลงโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบห้า ผลงานเพลงค่ะ ค่ะ และนี่คือโฉมหน้าค่าตาของ
ผู้เข้าประกวดนะคะทั้งยี่สิบห้าหมายเลขนะคะ
นิสิต ทั้ง ยี่สิบห้าท่าน นะคะล้วนแต่เป็นนิสิตสาขาศิลปะการแสดงนะคะ วิชาเอกนาฏยศิลป์พื้นบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ชั้นปีที่สองนะคะคุณคะ
ค่ะ
และที่เราได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อาสหอรบกวนดูด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
<laughs> นะคะ ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอใครขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ได้กล่าวให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ให้โอวาทนะคะสำหรับ นิสิตชั้นปีที่สองนะคะวิชาเอกนาฏยศิลป์พื้นเมืองในโอกาส ที่ได้ เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน
แล้วก็ได้เข้าประกวดทั้งยี่สิบห้าหมายเลข
ได้เข้าประกวดทาง ยี่สิบห้าหมายเลขนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นะคะ เรียนเชิญค่ะ
เราเอาไมค์ไปให้ด้วยค่ะ
ฮัลโหล <laughs> low low tech มาก ก็นะครับ ก็กราบเรียนท่านผู้บริหารคณาจารย์นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ปกครอง นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จริง ๆแล้ว ส่วนตัวนะครับ ได้ดูวันนี้ก็รู้สึกอันดับแรกเลยก็มีความชื่นชมนะครับ นิสิตทุกคนที่ อย่างน้อยเราได้ผลิตผลงานนะครับ ทางด้าน ลูกทุ่งออกมา ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคือหลาย ๆ คนทุกคนนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเป็นนักร้องโดยอาชีพนะครับ แต่แต่ก็ทำออกมาได้น่าพอใจนะครับ แต่ก็มีบางประเด็นที่นะครับ จะจะแนะนำให้เพื่อที่จะ เก็บเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นทิปอะไรเงี้ยนะฮะเป็น กลเม็ดเคล็ดลับแล้วก็สำหรับน้องๆปีถัดไปที่จะทำนะครับอันนี้ต่อไปอันแรกเลยนะครับตัวครูเองเนี่ยครูเป็นคนชอบเก็บรายละเอียด นะครับโดยเฉพาะแดนเซอร์ช่องไฟ นะครับแขนองศาของมันหน้าตา นะครับลักษณะมือนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ครูเห็นอัตลักษณ์ของมือเนี่ยมีอยู่สองสองอันที่เห็นชัดเจนอันที่หนึ่งเป็นแบบนี้ ใช่ไหมฮะ นะครับหรือจะหรือจะหุบหรือจะกลาง หรือจะข้อมือลงใช่ไหมครับอันนี้ครู ไม่รู้ว่า นะครับเวลาเราซ้อมเนี่ยเราบอกนักแสดงว่าอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าแดนเซอร์ทั้งหมดเนี่ยเราทำเป็นทีมนะครับบางคนได้แดนเซอร์ดีมาก นะครับในทีม แต่บังเอิญว่าเวลาครูดูครูดูทั้งทีมครูไม่ได้ดูแลบุคคลนะครับถึงแม้ว่าได้แดนเซอร์ดีเนี่ยแต่ว่ามันคุณภาพคือคุณภาพหรือพลังที่เราจะแสดงทั้งหมดเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันมันก็มันก็ฉุดกัน ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็โอเค อันที่สองก็คือว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยเฉพาะนักร้อง หนึ่งผิดคีย์สองเพี้ยนโอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะวะที่นี่ ใช่ไหมครับไม่ไม่ดัง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ได้แดนเซอร์เหมือนกัน นะครับเต้นผิดตายละคิกคิกคักคัก ใช่ไหมฮะขำหัวเราะหรือแม้แต่ลักษณะการที่ เหล่และชำเลืองกันมองกันด้านข้างว่าจะเต้นพร้อมกันหรือไม่พร้อมอันนี้ก็เอาไว้ปรับปรุงนะครับ เอ่อ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าเอาทฤษฎีการออกแบบท่าเต้นมาจับนะครับก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ เล่นระดับเลเวลเราเนี่ยนะครับมันมี สี่ห้า ระดับเนี่ยมัน ตอนนี้ยังเป็นระดับเดียวนะครับมีอยู่การแสดงชุดหนึ่งที่ครูให้เต็ม ลูกเล่นเยอะมาก นะครับเพราะว่า ตัวครูเองเนี่ยเป็นคน เป็นคน contemporary นะฮะ contemporary นะครับไม่ใช่คนร่วมสมัยนะ เพราะนั้นพอเห็นการแสดงชุดนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเออมันใช่ นะฮะมันใช่แล้วครูรู้สึกว่าเออประทับใจแต่โดยรวมแล้วก็ ทั้งหมดเลยนะฮะพอใจ นะครับชื่นชม นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเนาะครูปูน้อยเนาะออกเทปได้เลยเนาะ
เนาะไปออกเทป
ไปออกเทปได้เลยนะครับหลายคนเลยออกเทปได้นะครับแล้วก็ เออท่าเต้นหลายๆท่าคิดได้ยังไงนะครับก็ส่วนตัวก็แค่นี้ประทับใจครับประทับใจขอบคุณมากครับ
เรียนนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนิสิตทุกคนนะคะ ปีนี้ถือว่า ดีนะคะดีมีความพร้อมนะคะค่อนข้าง ค่อนข้างมากพร้อมพร้อมนะ พร้อมอยู่นะคะ เออสิ่งที่คุณจะจะเสริมอันนี้เนี่ยครูเสริมอาจารย์พิระแล้วกันเนาะว่าไม่งั้นคอมเมนต์ยาวเลย ก็ เรื่องของความแข็งแรงนะคะถ้าคุณเลือกเพลงที่แข็งแรง คุณก็ต้องมีท่าที่แข็งแรง อย่างขออนุญาตเอ่ย นักรบนิรนามนะคะ แค่คุณถือปืนออกมาคุณจะยิงคุณยังไม่เล็งเลยนึกออกไหมลูก ถ้าคุณจะเล็งเป้าตรงไหนคุณต้องยืนก่อนเล็งแล้วค่อยยิงนึกออกไหมลูกแค่สิ่งเนี้ยทำให้คนดูเชื่อว่าคุณแม่น แล้วคุณเท่นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าถ้ามันได้แต่ว่าเพิ่มความแข็งแรงเข้าไป ส่วนเพลงที่มันยั่วยวนก็เล่นให้มันแบบ ให้มันได้หน่อยนะ ขยับเข้ามาซิเนี่ยเรียกเขาเข้ามาหล่อจังอย่างเงี้ยเบียดมันบ้างสีมันบ้างก็ยังดีนึกออกไหมปล่อยให้แดนเซอร์สีกันเองนักร้องตายเดือดตายอย่างเขียดเลยถ้างั้นเนี่ยต้องให้นักร้องนะมีส่วนร่วมเพราะนั้นอาจจะเป็น เขาเขาร้องแล้วเขาจะเต้นเนี่ยเสียงมันจะแกว่งเพราะนั้นเนี่ยเลือกให้เขาเล่นในช่วงของการโซโล่ นะคะเพราะนั้นเนี่ยคราวต่อไปเนาะแนะนำน้องๆนะคะว่าเออถ้าเล่นแบบนี้ pattern แถวเป็นแบบนี้แล้วนะ เอาให้นักร้องมันเกิดซะหน่อยนะคะ แล้วก็ อย่านับจังหวะดังหนึ่งสองสามสี่ก็ดังดังขึ้นบนเก้าอี้ก็ยังดังอีกนะคะ แล้วก็ยังมีก็คือนักร้องคือนักร้องแดนเซอร์อย่าร้องเพลงนะลูกนะ ให้คุณร้องในใจมีจังหวะอยู่ในใจเรามีนักร้องแค่คนเดียวคือคนที่ที่เป็นนักร้องเป็นผู้นำเพราะนั้นที่เหลือน่ะ บอกน้องนะว่าอย่าร้องเพลงตามนะคะแต่ถ้านักร้องลืมเนื้อร้องอันนี้แดนเซอร์ช่วยได้ ขอบคุณค่ะ
ครับกราบเรียน คณะอาจารย์นะครับ ผม นายพิชาตินาสำแดงนะครับ เจ้าของวงหมอลำหนึ่งรุ่งทิวามนวยศิลป์ ครับนี่ เคยอัดแผ่นนะครับเคยอัดเทป แต่วันนี้ดูแล้วครับเป็นครั้งแรกเลยที่ ได้ชมนะครับ เพราะผม จบม สาม ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนต่อ เพราะ พ่อไม่มีพระเอกก็เลยต้องออก ไปเป็นพระเอกหมอลำนะครับ วันนี้ได้ดู ทุกคนเก่งนะครับเก่งมาก ผมหานางเอก ไม่ได้ครับช่วงนี้ สงสัย มาเรียนกันหมดนะครับ มีแต่คนแก่ๆที่วง อ่ะหยอกเย้านะครับการเลือกเพลงที่เราจะมาร้องนะครับ ถ้าเรา เลือกเพลงก๊อต เราต้องร้องให้ได้แบบก๊อต ครับ เราต้องดูลีลาท่าทางของก๊อต ต้องร้องให้ได้ครับถ้าเราเลือกเพลงของ อะไรอะแมนมณีวัน หรือมนแคนแก่นคูณเราก็ต้องร้องแบบให้เป็นมนแคนแก่นคูณนะครับ คือ การเรียนเนี่ย การร้อง เราไม่จำเป็นต้องไปฝึกไปเรียนต้องให้ ต้องต้องมีครูสอนอะไรมากมายไม่ต้องนะครับ อยู่ที่เราเองทำได้ครับ ก็ดูตามทีวีเขาร้องยังไงเราก็ต้องร้องตามคือ ที่พูดนี่ก็คือ การที่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ย ถ้าเราดัง ก็จะเป็นเอกลักษณ์เรา แต่ถ้าเราร้องออกมาตามเอกลักษณ์ของเรา ก็จะเป็นประมาณว่าคือคนเขาชินหูแล้ว ฟังแมนมณีวันโอ้โหเพราะเหลือเกิน แต่พอดีมาฟังคุณร้องนี่ เคยแต่ร้องเพลงสตริงแต่มาร้องเพลงลูกทุ่งร้องเพลงหมอลำมัน มันก็ต้องไปฝึกหัดกันหน่อยนะครับ แต่วันนี้ขอชมเชยว่า เก่งครับเก่งทุกคนบางคนก็มีประมานะครับบางคนก็ เสียงแหบบ้างวันนี้สู้ไม่ได้อะ สงสัย ซ้อมร้องตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายมั้งครับ ยังไม่หมดนะครับ นะครับไม่ต้องนับ ว่ามีอีกเท่าไหร่ รักที่ผมให้คุณรักที่ผมให้คุณ รักนะครับคือคือก๊อตเนี่ยร้องเพลงเขาจะจะร้องชัด นะครับชัดถ้อยชัดคำนะครับขันลองแม่นมานี่บ้านก็เมา จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดฮักเฮา ก็ก็คือประมาณแมนผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมไม่ได้เรียนนะครับแต่ผมชอบเรียนเสียงนักร้อง ผมจะฟังตั้งแต่ ติ๊กชิโร่ครับ ฟังติ๊กชิโร่ นี่ นะครับ ถ้าเป็น อย่าง อย่างนักร้อง ลูกทุ่ง ถ้าเป็นแดงจิตรกร เมื่อแลงว่างบอก อายขอพ่อนาจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอยคือแต่ละถ้อยแต่ละคำการเอื้อนต้องไปนั่งฟังนะครับ แล้วทุกคนจะเก่งเก่งกว่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ สวัสดีทุกคนนะครับกราบเรียนท่านคณะกรรมการด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ กราบขอบพระคุณทางคณะนะครับศิลปกรรมครับที่ให้โอกาสได้มาเป็นคณะกรรมการในครั้งนี้นะครับก็ ของผมไม่มีอะไรมากนะครับก็ก็ได้คลุกคลีอยู่กับนิสิตชั้นปีที่สองอยู่แล้วนะครับเขาจะเชิญทุกๆปีนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอชมก่อนว่าทุกคนได้เลือกเพลงทั้งยี่สิบห้าเพลงเนี่ย ทุกคนได้เลือกเพลงที่สนุกครับที่มาร้องครับสนุกมากนะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจทุกเพลงครับมีความสนุกกันทุกเพลงครับส่วน ในการที่เราจะร้องเพี้ยนนะครับบางคนก็เพี้ยนมากบางคนก็เพี้ยนทั้งเพลงนะครับมันก็ <laughs> เพี้ยนทั้งเพลงจริงๆนะครับมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับ มอนิเตอร์เราอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าเพราะว่าเสียงดนตรีมันกลบหมดนะครับอันนี้มันก็เป็นเทคนิคทางด้านดนตรีพวกเราต้องต้องต้องฟังบ่อยๆนะครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมวงดนตรีนะครับวันนี้เล่นยี่สิบห้าเพลงเล่นดีมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีก่อนครับ ครับช่วยช่วยอุ้มนักนักร้องครับแดนเซอร์นะครับ ไม่ให้ผิดพลาดนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือการเต้นนะครับเราก็มีผิดได้นะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกคนบางคนอาจจะเต้นให้หลายชุดการแสดงนะครับสำหรับคนเต้นนะครับก็ ก็ไม่มีอะไรครับผมผมชอบทุกชุดนะครับแล้วก็มีความตื่นตาตื่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็น บางคนก็มีหน้าตาน่ารักนะครับอย่างเช่นคนที่เซ็กซี่ก็ S S ยี่สิบสอง หรือเปล่าครับ อันนี้เซ็กซี่มากนะครับขอชื่นชมนะครับ <laughs> ครับผมไม่มีอะไรมากครับขอบคุณมากครับทุกคนครับอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสี่ท่านนะคะที่ได้
ขอบพระคุณค่ะ
แนะนำนะคะและก็กล่าวให้โอวาทกับ นักร้องทั้ง ยี่สิบห้า ท่านนะคะนี่คือ
ใช่ค่ะผู้เข้าประกวดใครไม่ได้สิบล้านกลับไปในวันนี้ก็กลับไปทำไร่ไถนาต่อนะคะปีหน้ามาอีกนะคะ
นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็เป็นการให้ท่านคณะกรรมการเนี่ยรวบรวมคะแนนของเรา
ใช่ค่ะ
รวบรวมคะแนนนะคะเราก็จะได้ทราบผลคะแนนว่าในวันนี้เนี่ยนะคะใครจะเป็นผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะคุณคะเอาเป็นว่าเราไม่ถือว่าเป็นการประกวดก็แล้วกัน
อ่า อ่า
เราเป็นการโชว์เป็นการแสดงถึงศักยภาพของนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่สองของเรา
แล้วก็เป็นการร่วมสืบสานสืบทอดบทเพลงอันมีคุณค่าของไทยเราเพลงลูกทุ่งหมอลำ
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะให้อยู่ยิ่งยืนนานกับชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ ถึงจะชอบในผลงานบทเพลงสตริงแต่น้องๆทั้ง
นะคะ นะคะ
ยี่สิบห้า ท่านยังร่วมสืบสานวัฒนธรรมเพลงของ ลูกทุ่งของเราไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำแล้วก็ลูกทุ่งไทยนะคะ
อ่ะเพลงลูกทุ่ง ค่ะ
ที่ ได้นำมาขับร้องในค่ำคืนนี้ได้อย่างไพเราะทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ บทเพลงทุกบทเพลงเนี่ยล้วนแล้วแต่มีคุณค่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งมีคุณค่าทางจิตใจและสองมีคุณค่าต่อทางสังคมมีคุณค่าทางจิตใจเนี่ยมียังไงคะคุณทราบไหม
ใช่ค่ะ คุณค่าทางจิตใจเนื้อในของบทเพลงเนี่ยล้วนแล้วแต่กลั่นกรองออกมาจาก ครูผู้แต่ง
ใช่
ใช่
กลั่นออกมาจากจิตใจของผู้ประพันธ์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
กว่าจะได้แต่ผลงานเพลงเนี่ยมันยากมากเลยนะคะ
มันยากมากนะคะแล้วเนี่ยที่แต่งออกมาเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า
มันทำยังไงมันถึงจะให้ท่านผู้ท่านผู้ฟังเนี่ยคล้อยตามกับบทเพลงที่เราแต่งออกมาได้เนี่ยดิฉันว่ามันยากนะคะคุณคะ
ใช่ค่ะดิฉันคิดว่าส่วนมากจะถ่ายทอดจากชีวิตและความเป็นอยู่ของสังคมที่แท้จริงเพราะว่าปัจจุบันสังคมไทยของเราได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้แต่งเพลงเนี่ยก็ต้องแต่งบทเพลงที่เกี่ยวกับสังคมที่แท้จริง แล้วก็
ค่ะ
จุดมุ่งหมายและเป้าหมายของ
ใช่ไหมคะ
แหล่งที่จะขายว่าเพลงเพลงนี้เราจะเจาะไปกลุ่มคนกลุ่มใด
ค่ะ ค่ะแล้วที่ว่ามีคุณค่าต่อสังคมคุณมีความคิดอย่างไรแต่สำหรับความคิดเห็นของดิฉันที่ว่าเพลงที่มีคุณค่าต่อสังคมเนี่ยดิฉันคิดว่า
อืม
บทเพลงเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนคนได้นะคุณคะใช่ไหม
ใช่ค่ะศิลปะการร้องการรำเนี่ย มีมาตั้งนานแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างเช่นเมื่อสมัยก่อนมีสงครามโลก
ใช่ค่ะ
พอหลังสงครามโลกเสร็จปุ๊บก็จะมีรำวงมาตรฐานเพื่อมาผ่อนคลายให้กับประชาชนได้มีความสุขขึ้นมาอีกครั้ง
ค่ะ
ศิลปะบทเพลงก็สามารถช่วยแล้วก็ขัดเกลาจิตใจเพื่อให้คนมีความสุขขึ้นได้แล้วก็มีผลต่อสังคมเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ ค่ะดิฉันมีความมีความเชื่อกับคำที่ว่าเขาบอกว่าการเต้นกินรำกินเนี่ย
อ่า
เป็นศิลปินสร้างชาติ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำว่าเต้นกินรำกินศิลปินสร้างชาติ
สำหรับ ตัวเอเองนะคะ
<laughs> ค่ะ
ในฐานะหนึ่งที่เป็นคนเต้นกินรำกินเหมือนกัน
ใช่
เอชอบมากกับการเต้นกินรำกินเพราะหนึ่ง
อ่ะ
อยู่กับเสียงเพลงอยู่กับดนตรี
ค่ะ ไม่เครียดใช่ไหมคะไม่เครียด
เรา ใช่ค่ะ เราประกอบอาชีพที่สุจริต
ใช่ค่ะ
หากินด้วยความสามารถของเราเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปค้ายาบ้าหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายการเต้นกินรำกินเอถือว่าประเสริฐสุดกว่าการทำทุจริตค่ะคุณดาวค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็ อาชีพเต้นกินรำกินอีกอย่างหนึ่งนะคะดิฉันเนี่ยยกย่องมาก
อ่า อืม
นั่นก็คือศิลปินหมอลำนะคะหนึ่งในนั้นก็คือท่านคณะกรรมการของเรา
ใช่ค่ะคุณหนึ่ง
ดิฉันขอคารวะนะคะ
เราก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ คุณหนึ่งรุ่งทิวาเหมือนกัน
เวลา มีงานเราก็จะอยู่ด้านหน้าเวทีเพื่อร่วมให้กำลังใจคุณหนึ่งรุ่งทิวา
นะคะ <laughs> นะคะ ดิฉันว่าคนที่จะเป็นหมอลำได้เนี่ย
อืม
หนึ่ง คือต้องมีใจรัก
ถ้ามีความสามารถอย่างเดียวไม่ได้
ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีใจรักด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย
อ่ะ
เวลาซ้อมใช่ไหมเวลาแค่สี่เดือน
อืม
แล้วนอกนั้นแปดเดือนใช่ไหมคะ
ใช่
เราออกเดินสายรับใช้พี่น้องแฟนๆเพลงเนี่ย ดิฉันว่ามันลำบากนะคะคุณ
ใช่ มันขาดไม่ได้ก็คือความอดทน
ความอดทน
ความอดทนในการคุมคนทั้งวง
ใช่
จะทำอย่างไรให้วงของเราไปรอด
ใช่ แล้วแต่ละคืนเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากใต้ไปเหนือจากเหนือมากลางจากกลางไปอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ คุณพูดเหมือนเอ่ออยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นหมอลำเลย ดิฉันเองก็เป็นหนึ่งของแฟนคลับของคุณนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาใจเย็นๆค่ะคุณดาวค่ะ หน้าเปื่อยหมดแล้วนะคะ
ตายคุณกล้า
แล้วก็ในนามของพิธีกรเองนะคะ ขออยากฝากให้ผู้เข้าประกวดทั้ง
ค่ะ
ยี่สิบห้า ท่าน เก็บข้อคิด ที่ท่านคณะกรรมการได้ติชมไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสามารถของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในลำดับต่อไปนะคะ ความอดทนไม่พอความเพียรพยายามเท่านั้นจะพาเราไปสู่ ความสำเร็จได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็รวบรวมคะแนนอย่างเคร่งเครียดมาก เพราะว่าน้ำเสียงลูกคอของแต่ละท่านนะคะ เป็นที่หนักใจมากนะคะ อ่า น้องๆทุกคนก็เคร่งเครียดมาก เพราะว่าแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามนะคะ บางคนก็ตาลอยหมดแล้วนะคะ อ่า แฟนเพลงท่านใดมีขนมปังก็เอามาซับหน้าน้องๆได้นะคะ เพราะว่ากินกับสังขยาอร่อยดีนะคะ
คะอ่ะในช่วงนี้ดิฉันขอประชาสัมพันธ์หานักดนตรีนิดนึงนะคะ
อ่า นักดนตรีบางคนมากระซิบบอกดิฉันว่า
นักดนตรี
ที่รัก ไปทำงานต่อแล้วนะ
<laughs> มือกลองใช่ไหม
ใช่
มือกลองหรือมือเบส
ทั้งมือกลองทั้งมือเบส
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ฉันเห็นมาขอตังค์คุณอยู่ใช่ไหม
อย่าพูดไป
เดี๋ยว
เพราะว่าเขาไปทำมาหากินต่อนะคะ ที่ตะวันแดงอืม
หรอ ตายแล้วไปไหนแล้วเนี่ยนักดนตรียังอยู่หรือเปล่าคะเดี๋ยวขอเชิญด้านบนเวทีนิดนึง
อ่ะ
เชิญทำไม
เชิญทำไมคะ
เราจะร้องเพลงสิคะ
ร้องเพลงอะไรคะคุณ
มาทั้งทีไม่ได้ร้องเพลงมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
ไม่ ถ้าเราสมัครทันน่ะ น้องๆทั้ง ยี่สิบห้า คนน่ะ สู้เราไม่ได้หรอก สิบล้านเป็นของเราสองคน
โอ้ตาย
จริงๆ
อ่านักดนตรีอยู่ไหนคะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ตายแล้วฝั่งนั้นอ่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ขายเสื้อนิดนึงคุณคะตายแล้วสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ
อ่ะ
เชิญค่ะตอนนี้ราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเชิญนะคะเชิญนะเชิญนะคะ
อ่ะ